กล่าวอย่างสั้นที่สุด พระอาจารย์มองว่ามันเป็นปัญหาทางจริยธรรม ไม่ว่าจะเรื่องคอร์รัปชันก็ดี เรื่องการแตกสามัคคีก็ดี เรื่อง การเห็นแก่ตัวก็ดี นะเรื่องของการใช้ความรุนแรง มาเป็นเครื่องมือในการแก้ปัญหาก็ดี เหล่านี้เนี่ยพิจารณาดูสิเป็นประเด็นทางธรรมะทั้งนั้น ฉะนั้นถ้าเรารื้อฟื้นคืนกลับมา สิ่งนี้จะเป็นหลักประกันสันติสุขของคนไทยทั้งประเทศ
จริงๆแล้วค่านิยมทั้งสิบสองข้อเหล่านี้ถ้าเกิดว่าเป็นพุทธศาสนิกชนหรือแม้แต่กระทั่งศาสนิกในศาสนาอื่นๆมาพิจารณาดูอย่างรอบคอบนะคะก็จะเห็นว่ามันเป็นหลักธรรมะทั้งนั้นเลยแต่ว่าในที่สุดมันก็เจือจางลงไปพระอาจารย์คิดว่าเราจะฟื้นกลับขึ้นมาให้สิ่งเหล่านี้เข้มแข็งได้เหมือนในอดีตได้ไหมเจ้าคะ
ถ้าเราอยากให้มันกลับมาในโลก เนื่องจากว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ย เหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่ เรารู้กันอยู่ เรารู้กันอยู่ใครๆก็รู้พอเอ่ยขึ้นมาทุกคนอ๋อ แต่อ๋อแล้วไงต่ออ่ะ นี่คือปัญหาของคนไทยพอพูดถึงของดีใครๆก็รู้จักพูดถึงศีลห้าใครๆก็รู้จักนะแต่ว่าในทางปฏิบัติน่ะ อีกเรื่องหนึ่งนั่นคือปัญหาของ บ้านเราโลกนะของดีมีอยู่เยอะแยะมากมายแต่ว่าเราไม่เห็นคุณค่า นะพอเราพลิกฟื้นคืนกลับมาอีกทีหนึ่งทุกคนก็ ตื่นขึ้นมาอ๋อเฮ้ยมันเคยมีนี่สิ่งนี้มันเคยมีนี่หน้าที่พลเมืองนี่มันเคยมีนี่ นะแล้วมันหายไปไหนค่านิยมไทยนี่มันเคยมีนี่ยุคหนึ่งสมัยหนึ่งก็เคยปลูกกันขึ้นมา แล้วจุดติดแล้วทำไมหายไป นะเพราะฉะนั้นถ้าหนูฟื้นขึ้นมาได้มันประเสริฐมาก แนวทางนะลูกนะพระอาจารย์คิดว่าสิ่งสำคัญที่สุดเราต้องทำเจ้าลายลักษณ์อักษรนี่ ค่านิยมที่เป็นอุดมคตินี่ ให้เป็นวิถีชีวิตให้ได้สิ่งที่เป็นแกนกลางของวินัยคือการคิดถึงใจเขาใจเรา จะทำอะไรก็ตามใจเขาใจเรา เนี่ยสิ่งเหล่านี้ก็มีอยู่ใน ค่านิยมสิบสองประการซึ่ง ทำให้พระอาจารย์นึกถึงพระราชดำรัส ในสมเด็จพระบรมราชชนก พระองค์เคยตรัสเอาไว้ว่าขอให้คิดถึงประโยชน์ส่วนรวมเป็นกิจที่หนึ่ง ประโยชน์ส่วนตัวเป็นกิจที่สอง แล้วลาภทรัพย์ ยศจะตกถึงท่านผู้ทรงธรรมแห่งอาชีพไว้ให้บริสุทธิ์ เห็นไหมคือเรามีของดีอย่างนี้ตั้งนมนานกาเลแล้วลูก ประเด็นคือ เราต้องเอากลับคืนมาให้ได้ทำยังไงต้องปลูกฝังฉะนั้นค่านิยมสิบสองประการนี้หนูต้องปลูก ให้ลงไปข้างล่างคือยังไง ลงไปในเด็กในเยาวชนในรากฐานแห่งจิตใจของเราคนไทย ขึ้นมาข้างบนผู้ใหญ่ต้องทำให้ดูเป็นตัวอย่างออกไปข้างๆสื่อสารไปผ่านสื่อมวลชนให้ไปอยู่ในสื่อมวลชนให้ไปอยู่ในประชาชนให้ไปอยู่ในสถาบันการศึกษาถ้าได้อย่างนี้นี่คือ การปลูกฝังค่านิยมสามมิติ
ขออนุญาตพระอาจารย์ได้อ่านทั้ง สิบสอง ค่านิยมหลักที่คนไทยพึงประสงค์เนี่ยนะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือมีความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ซื่อสัตย์เสียสละอดทน กตัญญูต่อพ่อแม่ผู้ปกครอง ใฝ่หาความรู้หมั่นศึกษาเล่าเรียน รักษาวัฒนธรรมประเพณีไทยอันงดงาม มีศีลธรรมหวังดีต่อผู้อื่น เข้าใจเรียนรู้การเป็นประชาธิปไตย มีระเบียบวินัยเคารพกฎหมาย ปฏิบัติตามพระราชดำรัสใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีความเข้มแข็งทั้งร่างกายและจิตใจ และ สิบสอง ก็คือคำนึงถึงผลประโยชน์ของส่วนรวม ทั้ง สิบสอง ข้อเนี่ยดูเหมือนว่าถ้าเราปลูกฝังลงไปแล้วก็สร้างเยาวชนให้เติบโตขึ้นมา คนหนึ่งคนที่มีครบทั้ง สิบสอง ข้อนี่ก็จะเป็นบุคคลที่